สวัสดีค่ะ นครทูลเครื่องมือช่างนะคะ วันนี้จะมานำเสนอสว่านโรตารี่นะคะ สองรุ่นด้วยกันนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นตัวMASAKIค่ะ ตัวนี้จะขนาด ยี่สิบหก มิลนะคะ ตัวนี้กำลังไฟวัตต์จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ค่ะ ความเร็วรอบจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงเก้าร้อย รอบต่อนาทีนะคะ ตัวนี้จะสามารถถอดเปลี่ยนหัวได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้อุปกรณ์ในกล่องจะมีให้เป็น ดอกสว่านสามดอกนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นดอกสกัดค่ะ จะเป็นแหลมกับแบนอย่างละดอกนะคะ แล้วก็ตัววัดระดับให้หนึ่งอันค่ะ ตัวนี้จะเป็นสามระบบนะคะ ตัวนี้จะสกัดได้กระแทกได้ แล้วก็เจาะธรรมดาได้ค่ะ ตัวนี้สามารถปรับซ้ายขวาได้นะคะ และอีกตัวหนึ่งค่ะ จะเป็นยี่ห้อPUMPKINนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ของPUMPKINนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบหก มิลเหมือนกันค่ะ กำลังไฟวัตต์ตัวนี้จะอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะคะ แล้วก็ความเร็วรอบจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงเก้าร้อย รอบต่อนาทีนะคะ ตัวนี้ก็สามารถถอดเปลี่ยนหัวได้นะคะ ตัวนี้จะแถมแปรงถ่านมาให้อีกหนึ่งคู่นะคะ ภายในกล่องนะคะ แล้วก็จะแถมดอกสว่านให้สามดอกนะคะ พร้อมกับดอกสกัดแหลมกับแบนให้นะคะ และก็ตัว วัดระดับให้อีกหนึ่งอันนะคะ ตัวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานของสว่านทั้งสองตัวนี้ก่อนได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นงานหนักนะคะ ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ ตัวนี้เป็นแบบเจาะนะคะ ค่ะ ลองมาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ของยี่ห้อPUMPKINค่ะ ตัวนี้เป็นการใช้งานของสว่านยี่ห้อPUMPKINนะคะ ตัวนี้ราคาขายจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของPUMPKINค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ นครทูลขอบคุณค่ะ